สวัสดีนะครับนะ เอฟ ซี ของน้องแน็กชาลีกับน้องขุยอันเนาะ ก็ได้ส่งคำถาม inbox หลังบ้านมาอีกแล้ว จากที่ก่อนหน้านี้ผมทำนายดวงความรัก ของน้องแน็กชาลีกับน้องขุยอันไปแล้ว แล้วก็ส่งข้อความกลับมาอีกว่าขอให้อธิบายไพ่ชุดแรก ไพ่สิบใบแรกที่ผมเคยเปิดไปแล้ว ตอนที่ น้องตอนที่กามินกับน้องน้องกามินกับน้องแน็กชาลีเลิกกันใหม่ๆตอนนั้นแล้ว น้องแน็กก็ น้องแน็กกับน้องแบบขุยอันเนาะก็มาแบบว่ามาคุยกันหรือมาอะไรกันหรือมา พี เค ซึ่งกันและกันซึ่งซึ่งตอนนั้น น้องแน็กชาลีก็เพิ่งแบบเลิกเลิกกับทางเนี้ยใหม่ๆแล้วมี เอฟ ซี ก็ได้ติดต่อมาหาผมว่าขอให้เปิดดวงสองคนเนี้ย ให้หน่อยว่าจะไปกันได้ไหมหรืออะไรกันได้ไหมซึ่งเป็นไพ่ชุดแรกเลย ที่ผมทำนายเรื่องความรักสองคนนี้ส่วนที่ผมทำนายอีก ในชุดแบบว่าที่ผมเพิ่งเปิดไปเนี่ยก็คือชุดอนาคต ความรักในอนาคตในภายภาคหน้าของเขาว่าจะเป็นทิศทางไงก็ ก็ดูคลิปได้ที่ผมเคยทำนายไปส่วนอันเนี้ยเป็นชุดแรก ที่ผมได้ทำนายไว้ แต่ผมไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรนะวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปอธิบายหน้าไพ่ นะครับที่ผมได้ทำนายไปแล้วก็มี เอฟ ซี มีด้อมมี เอฟ ซี ของน้องแน็กชาลีกับน้องขุยอันเนาะที่ เขาอยากรู้ความหมายของไพ่ชุดนั้นสิบใบนั้นว่าจะเป็นยังไงอ่ะผมขอไปอธิบายไปทีละใบเลยนะว่าเป็นไงบ้างสิบใบเนี้ยที่ผมคัดมาแล้วดูมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างใบแรกขึ้นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบมันเป็นไพ่กิเลส ไพ่ความรักแบบไม่เปิดเผยหลบหลบซ่อนซ่อนผุบผุบโผล่โผล่ ไม่เปิดเผยคือไม่เปิดเผยคือนะในหน้าที่นี้คือเขาไปคุยกันหลังบ้านก็ได้ อะไรอย่างนี้เพื่อไม่ออกสื่อเพื่อที่จะหลบสายตาพวกเกตามันเป็นอะไรแบบทำอะไรแบบลับๆอะไรตรงนี้ได้ด้วยนะครับนะส่วนใบที่สองมาประกบตัวคือสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงและถ้าถามเรื่องความรักคือความมั่นคงค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะครับนะถ้าขึ้นมานี้บวกกับเจ็ดดาบเนี่ยเขาคุยกันหลังบ้านแน่นอน เจ็ดดาบกับสี่สี่สี่ไม้เท้าเนี่ยคุยกันหลังบ้านแบบแน่นอนครับเขาไม่มาออกสื่อไม่มาอะไรแบบแน่นอนมิฉะนั้น เอฟ ซี ใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆ เอฟ ซี ทั้งสองคนนั่นแหละทั้งด้อมทั้งสองคนนั่นแหละโดยเฉพาะของน้องขุยอันเนาะซึ่งตอนนี้เจ้าแน็กน้องแน็กชาลีก็ไปห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นทุกอย่างที่เห็นก็ดูเอาความบันเทิงเนาะแต่ ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่ามันมีความมั่นคงมีความเป็นไปได้ที่สูงแล้วหลบหลบซ่อนซ่อนบุบโผแต่มีความมั่นคงนะตรงนี้นะครับเขาก็รักกันอ่ะถ้าขึ้นถ้าไพ่ขึ้นมาแบบสไตล์อย่างเงี้ยนะครับใบที่สามขึ้นมา The Sun เห็นไหมผมถึงบอกไงเขาดวงซุปเปอร์สตาร์ทั้งคู่ดวงดีทั้งคู่ดวงที่มีแสงด้วยกันทั้งคู่ความรักทุกสิ่งทุกอย่างมาสาดแสงมาหาเขาแล้วยิ่งบวกกับเจ็ดดาบเขาก็ยิ่งไม่ต้องเปิดเผยไม่ต้องอะไรไพ่ใบเนี้ย The Sun เนี่ยครองเงินชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ก็อย่างที่ผมเคยทำนายไว้ก่อนแบบแบบก่อนก่อนก่อนหน้านี้น่ะที่ ชุดปัจจุบันกับชุดอนาคตอ่ะก็ตั้งแต่มกราไปแล้วไพ่ใบนี้ก็ยังตามมาอยู่อยู่นะซึ่งแสดงว่าถ้าเขาเปิดเผยเปิดตัวเมื่อไหร่แสงทุกอย่างหรือแม้กระทั่งโซเชียลออนไลน์หรือสำนักข่าวทุกสำนักก็มาหาเขาแบบแน่นอนผมบอกเลยเป็นคู่รักคนดังนะ ผมบอกเลยเนี่ยถ้าไพ่อย่างเงี้ยขึ้นมาคู่รักคนดังแบบแน่นอนครับนะครับนะอ่ะมีแสงในตัวแล้วเป็นดวงนางกวักด้วยกันทั้งคู่อ่ะก็อย่างที่ผมแบบเคยเคยบอกเคยทายไว้คลิปก่อนหน้านั้นไว้ละใบที่สี่นะครับนะหกดาบเห็นไหมไพ่กาลเวลาไพ่เหตุและผลศึกษาดูใจกันนะครับนะก็มีทั้งสิ่งที่ไม่ดีก็มีทั้งสิ่งที่ลบเล้าสิ่งที่แบบว่า ประคับประคองกันไปอ่ะประคับประคองความสัมพันธ์ทั้งคู่ไปให้มันอยู่รอดปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่นะครับก็มีทั้งคลื่นมีทั้งที่สงบนะครับเขาก็พายเรือพากันไปอ่ะนะครับโดยที่ไม่เปิดเผยไม่อะไรแต่ประมาณปีหน้านะ ช่วงประมาณมกราคมกุมภาไปแล้วความรักของเขาผมกล้าฟันธงเลยว่าน่าจะออกสู่ที่แจ้ง น่าจะได้เปิดเผยน่าจะมีความชัดเจนแบบมากขึ้นนะครับนะใบที่ห้านะครับโอ้ราชินีเหรียญเพชรไม่ธรรมดาแล้วถ้าขึ้นไพ่ใบนี้แล้วไพ่เมียหลวงนะไพ่ number one only one นะครับนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย number one บอกไว้เลยว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นแน็กชาลีไปไหนไม่รอดแล้วครับ <laughs> ราชินีเหรียญเพชรเนี่ยถือว่าที่สุดแต่ของที่สุดแล้วนะครับนะไพ่เมียหลวงก็อย่างที่บอกไปในทิศทางที่ดีแล้ว only one แล้วนะครับน้องๆขุยอันเนาะใบที่หกขึ้นมาปุ๊บ Wheel of Fortune เนี่ยมีความมั่นคง มีความมั่นคงมีความแน่วแน่มีความแน่นอนนะครับขึ้นไพ่ Wheel of Fortune ก็เขาก็รักกันทั้งคู่อ่ะมีความมั่นคงมีความแน่วแน่มีความแบบว่าของเขาไปอ่ะนะครับนะแต่เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ผุบผุบโผล่โผล่หลบหลบซ่อนๆณเวลานี้นะณเวลานี้เข้าประมาณเดือนมกราปีหน้าเป็นต้นไปน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วนะครับใบที่เจ็ดนะครับนะห้าดาบเห็นไหมเราแฟนคลับ เอฟ ซี ด้อมทุกอย่างนะครับอย่าเร่งเร้านะอย่าเร่งอย่ารีบจนเกินไปเพราะไพ่ห้าห้าดาบเนี่ยถ้าเราเร่งถ้าเรารีบเขามากจนเกินไปมันจะกลายเป็นกดดันเขา พวกห้าดาบเนี่ยปล่อยให้เป็นการไปตามกาลเวลาครับ ห้าดาบกับไพ่หกดาบเนี่ย ผมมั่นใจนะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นทุกอย่างนะครับต่อให้สถานการณ์มันย่ำแย่อะไรยังไงมันก็จะเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีได้นะครับนะพวกห้าดาบใบที่แปดนะครับ The Moon เนี่ยกังวลใจคิดมากบ้าวุ่นก็เขาก็แคร์ทุกคนน่ะแคร์ทั้งความรู้สึกของคนรักแคร์ทั้งความรู้สึกของ เอฟ ซี แคร์ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคู่เลยถ้าขึ้น The Moon แบบนี้เครียดนะ ที่ เอฟ ซี แบบเป็นอย่างเงี้ยเขาเครียดนะครับไม่ใช่ว่าเขาแบบแบบไม่เครียดทางที่ดีนะครับเราทุกคนน่ะต้องทำให้เขาทั้งคู่อ่ะสบายใจ ปล่อยเขาเลยครับปล่อยเขาเขาจะทำยังไงก็แล้วแต่แบบของเขาไปอะไรที่มันอยู่อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในที่แจ้งหรืออะไรที่มันแบบว่าไม่ได้เปิดเผยแบบมากมายอันนั้นแหละคือความจริงผมบอกเลยเนี่ยแหละพอไพ่มันฟ้องมาเนี่ยอะไรที่มันอยู่ในความมืดเนี่ย ความมืดอะไรที่มันอยู่ในที่ลับๆเนี่ยมันจะตรงเนี้ยมันจะเป็นที่แน่นอนแบบแน่นอนอะไรที่มันอยู่ในแสงสว่างอะไรมันที่อยู่ในในที่สว่างในที่เราเห็นมันเป็นแค่ภาพลวงตา ผมบอกเลยนะครับใบที่เก้าเห็นไหมเจ็ดเหรียญคำนวณคิดทุกสิ่งอย่างนะครับว่าจะเอายังไงดีว่าจะเปิดเผยดีไหมหรือจะยังไงดีชั่งใจอยู่นะครับนะเพราะตำแหน่งในใจอ่ะมันขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญอ่ะเขาก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงดีจะเปิดเผยดีไหมจะเอาอย่างนี้แบบเลยดีไหมหรือยังไงนะครับบทสรุปนะครับหนึ่งเหรียญเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็มีความมั่นคงความรักของเขาทั้งคู่มันก็แน่วแน่ครับปล่อยให้เขาไปตามกาลเวลาเพราะไพ่ The Sun มาเนี่ยเป็นไพ่ความรักที่แข็งแบบอยู่แล้วพวก The Sun เนี่ยนะครับเป็นความรักแบบดวงนางกวักทั้งคู่อ่ะ เขาก็เป็นดวงดวงนางกวักของเขาทั้งคู่นะครับนะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ไปห้องไหนก็แล้วแต่ชาลีพาไปห้องไหนก็แล้วแต่ที่นั่นก็มีแสงขุยอันไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่นั่นก็มีแสงไป host ไหนก็แล้วแต่ที่นั่นก็มีแสงแต่ถ้าเขาทั้งคู่รวมกันเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยนะ สร้าง Impact แบบมหาศาลเลย ถ้าเขาทั้งคู่ไปที่ไหนไปที่ไหนเนี่ยผมบอกเลยทุกสายตาทุกสื่อทุกสำนักจะจดจ้องที่เขา นี่แหละนะครับนะพวกพวกหนึ่งเหรียญกับ The Sun เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเขาเรียกว่าดวงนางกวักดวงซูเปอร์สตาร์ถ้าเขาเปิดเผยแบบเมื่อไหร่อ่ะโอ้โหผมบอกเลยนะ สื่อสื่อทุกสำนักหรือทุกสายตาทุก host จะจับจ้องแบบมาที่เขาแบบแน่นอนแล้วจะเป็นคู่รักคนดัง มากตอนนี้ปล่อยให้เขาศึกษาดูใจไปก่อนเราก็ไม่ต้องไปเร่งไปรีบไปเล้าไม่ต้องไปสร้างดราม่าแบบให้เขาเลยปล่อยให้มันไปเป็นตามกาลเวลาเนาะขอฝากไว้สักนิดไปการที่เราเป็นอย่างเงี้ยตีกันอย่างเงี้ยเหมือนไปกดดันเขาทั้งคู่มันก็จะกลายเป็นว่า อะไรที่มันรีบจนเกินไปเราก็มีกรณีศึกษาตรงนั้นแบบมาแบบแล้วเนาะมันก็ไม่ดีทั้งสองฝ่าย ความรักครั้งเนี้ยแน็กชาลีเขาจริงจังแบบมากนะแล้วน้องขุยอันเขาก็เข้าใจตรงนี้เขาก็จริงจังแบบตรงนี้อาจจะมีน้อยอกน้อยใจกันบ้างเนี่ย ถ้าไพ่แบบมาอย่างเงี้ยน้อยอกน้อยใจกันบ้างแต่เขาก็เคลียร์กันได้เคลียร์กันตลอดครับเขาคุยกันตลอดหลังบ้าน ตรงนี้นะจากหน้าไพ่แบบที่ขึ้นนะครับนะขอให้ทุกคนเข้าใจแบบตรงนี้นะครับผมก็ทำนายตามหน้าไพ่ที่เกิดเนี่ยคือทำทำนายไพ่ชุดแรกที่ผมเปิดไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดไพ่ชุดที่สองแล้วไพ่แล้วผมก็จะไม่เปิดดวงทั้งคู่อีกแล้วว่าจะเป็นไปทิศทางไหนเพราะว่าผมทำนายไว้แล้วตลอดชีวิตของเขาทั้งสองคนมันจะเป็นทิศทางที่ไหนก็ปล่อยไปตามกาลเวลานะครับนะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณคอมเมนต์นะครับขอให้ทุกคนฟังอย่างมีสติฟังด้วยความบันเทิงนะครับนะไม่ต้องไปยึดติดไม่ต้องไปอะไรมากนะครับนะฟังหูไว้หูนะครับใครที่ชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ไปเพื่อที่แบบว่า จะบอกเหล่า เอฟ ซี หรือด้อมของเขาทั้งสองคนนะให้ใจเย็นๆตรงนี้ลงสักนิดนึงไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากเขาคุยกันหลังบ้านแบบแน่นอนนะครับนะตรงนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม